ห้าสี่สามสองอ่ะฟรีนเบคครับความรู้สึกหน่อยร่วมงานเจทีวันนี้ครับสองพันยี่สิบสามเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
เต้
ลูก
โอ้ตื่นเต้นสุดๆ
น
ก็ต้องขอบคุณ Nine Entertain นะคะ ที่ชวนฟรีนเบคมาเป็นเกียรติมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็วันนี้นอกจากจะมีชื่อเข้าชิงแล้วก็ยังมีโชว์พิเศษมามอบให้กับแฟนๆด้วยวันนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรกที่แบบตื่นเต้นมากๆที่จะได้โชว์ให้ทุกคนดูเนาะ
เพลงอะไรคะ
ไม่บอก
โอ้ไม่บอกเหรอคะ
อ่ะ
เชื่อว่าแฟนๆน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะมีแบบเซ่อร์ไพรส์อะไรเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช
อ่ะอย่างชุดในวันนี้เนาะฟรีนเบคก็คืออ๋อความเป็นแบบฝาแฝดยังไงลูก
เราเวลาเราออกงานเราก็จะ keep ความแบบ
ใช่แบบว่า
สไตล์คล้ายเดียวกันใช่ค่ะ
มีอะไรเหมือนกัน
ใครเลือกครับวันนี้เห็นบอกว่าปกติจะช่วยกันเลือกช่วยกันดูเรื่องการแต่งตัว
ก็ช่วยๆกันว่าแบบว่าอยากได้อะไรที่ทะมัดทะแมงเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เออ
เดินง่ายๆบ้างใช่ก็เรียบหรูเป็นเป็นอย่างงี้คงคอนเซปต์
เรียบหรู ไม่งั้นต้องถือกระโปรง
จ้ะ
เป็นสีแดง
<laughs>
เป็นสีแดง
แรงฤทธิ์
ใช
แรงฤทธิ์
่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมอ่ะผลงานตอนนี้หน่อยมีอะไรอยู่บ้างลูก
ค่ะ
เอาเบค
ผลงานตอนนี้
เอ๊ะ
ตอนตอนนี้
เอ่อ
โปสเตอร์หนังออกมาแล้ว
เอาเอาของน้องก่อนก็ได้ค่ะใช
เอาของหนูใช่ไหมคะ
่
เออข้างหลังลูก
มีโปสเตอร์
ใช่ค่ะ มีหนังของหนูค่ะ เออ Long Live Love ค่ะ
อืม
ก็จะมีแม่ชม พี่ซันนี่ แล้วก็หนูหนูเล่นเป็นลูก
เป็นไงบ้างคะร่วมงานกับแม่ชมแล้วก็พี่ซันนี่
โอ้คือหนูในบทบาทนี้จะเป็นเด็กแสบคนหนึ่งเลยค่ะ คือจะมีความเปลี่ยนความ
อ่า
ขอโทษค่ะแป๊บนึงนะคะ
Are you okay?
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
เป็นไรใช่ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ก็จะมีความที่ character ใหม่มากๆค่ะ ก็จะเป็น character ที่หลายๆคนน่าจะไม่เคยเห็น แล้วก็น่าจะอยากเห็นค่ะใช่ค่ะ
อืมมันตื่นเต้นมันกดดันขนาดไหนเพราะทั้งแม่ชมทั้งนี่โหซุปตาแบบ
โอ้
ตัวพ่อตัวแม่หมดเลยในวงการเออ
วันแรกที่หนูเจอหนูคืออย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ
มันเกรงใช่ไหม
คือใช่มันเกรงสุดๆเลยค่ะ แต่ว่ามีการเวิร์กช็อปเยอะมากๆค่ะ เวิร์กช็อปประมาณโอ้สิบห้ายี่สิบครั้งครั้งถึงค่ะ
โอ้โห
ใช่ เพราะเราจะต้องอยู่กันแบบครอบครัวที่ไม่ชอบกันขนาดนั้นใช่ ก็เลยต้องแบบคนดูต้องเชื่อว่านี่คือครอบครัวจริง
อืมแต่พอได้ค่ะเออพอได้เข้าฉากแล้ว
ๆ สนุกสนุกค่ะ พี่ๆเขาเก่งมากๆ แล้วก็มีคอยแบบคำแนะนำตลอดเวลาค่ะ
กับกับพี่ซันนี่เรารับน้อง รับน้องโดนรับน้องยังพี่ซันนี่
โดนรับน้องนะ
พี่เขาชอบเล่นมุกตลกอะแต่ว่าแบบ
เออ
get บ้างไม่ get บ้างค่ะ ขอโทษด้วยนะคะพี่ซัน
<laughs>
ส่วนมากเราจะออกในทางไหนไม่ get หรือว่า get เยอะกว่า
หลังๆอะ get ค่ะ เพราะว่าน่าจะอยู่กับพี่ฟรีนบ่อย
เออ
เอา
แต่แต่ว่า
ไม่หลักกินยังไงจ๊ะ
เอา
แต่ว่าเออแรกๆอาจจะไม่ค่อย get ก็จะให้พี่พออธิบายให้ฟัง
อ่า
อ๋อเออ
แสดงว่าฟีนเอ้ยแสดงว่า
เล็ก
เบคมีแบบว่ามุกตลกอะไรตลอด
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นเองแล้วเขาไม่เขาไม่เขาไม่รอให้หนูเล่นแล้วบางทีก็หนูก็นั่งมองน้องเล่นตลกหนูก็เออดีเหมือนกันตลกดี
อะไรติดบนหน้าคะ
<laughs> ความสวย
เออ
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 มีแบบแม็กแม็กแม็กลุกแม็กหรืออะไรไหมหรือเรา get หมดเวลาได้ลุกแม็กมีไหมจ๊ะ
เออหนูก็ตลกตลอดอ่ะไม่รู้อะไรก็ขำไป่ก่อน
ใช
<laughs> ใช่
ช่วยน้องเหรอคะ
ช่วยน้องยังไงเหรอ
ช่วยน้อง
เออ
ใช่ ก็ฝาก Long Live Love ด้วยนะคะเข้าโรงเดือนหน้าวันที่
ครับ
ยี่สิบเก้า ของ June
ใช่ฮะ
นอกจากนี้ยังมีผลงานคู่ด้วย
งานคู่ของเราด้วย
อ๋อเดี๋ยวพวกหนูมีหนังค่ะด้วยกันอีกแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process ที่เอ่อกำลังจะเวิร์กช็อปกันใช่
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าโปรเจกต์จะ run เป็นยังไงบ้างใช่เพราะว่าก็
บทบาทจะเป็นยังไง
อื มใช่ตื่นเต้นมากเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นหนังเรื่องแรกของเราเอ้ยเรื่องเล่นเล่นคู่เรื่องแรกของเราใช่ทั้งคู่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แนวประมาณไหนอะไรยังไงพอจะแบบนิดนึง
อ่า
spoil ก็ได้นิดนิดนิดนึงลูกคุณไหมคะ
เอ่อมันน่าจะเป็นแฟนตาซีหน่อยๆเกี่ยวกับเวลาข้ามเวลาข้ามไปข้ามมาอะไรอย่างงี้
เลยเหรอเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ประประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ ก็จะเป็นยังไงก็
ก็ต้องรอดูแหละ
ติดตามก่อนนะ
คิดว่าจะต้องแบบสนุกสนานเนาะเพราะมีเป็นแฟนตาซีซีพีพวกนี้เนาะ
โอ้สนุกแน่นอนใช่ค่ะสนุกแน่นอนค่ะ
เออก็ก็ฝากติดตามกันอ่ะแล้วทั้งคู่ฝากคุณพระทิ้งท้ายผลงานอีกรอบหนึงจากลูกฟรีนเบค
อย่า
ค่
จ๋า
ใช่ค่ะฝากหนังน้องเบกกี้
ะ ค่ะ ฝาก Long Live Love นะคะ เข้าโรงเอ่อ ยี่สิบเก้า June ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะคะฟรีนเบคกี้
ใช่ค่ะ
Idol Factory ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเบคค่ะขอได้หน่อยนะ ขอถ่ายรูปหน่อย